สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 7888 นะครับผม วันนี้ เขาฝากขายมา2องค์นะครับผมจะเป็นพระเนื้อผงของหลวงปู่มหาศิลานะครับผมเนาะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแจกตอนเปิดวัดโควิดนะครับผมเนาะ อันดับแรกน้องก็กราบขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกท่านนะครับผมเนาะพี่ๆทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กด กระดิ่ง ให้ผมเนาะครับผมเนาะที่ติดตาม ดูติดตามรับชมผมเนาะครับผมก็กราบขอบคุณลูกค้าทุกท่านเนาะครับผมที่ ซื้อขายกับผม มาตลอดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เนาะครับผมเนาะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมของผมส่งจริงเนาะครับผมเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากดูรูปอะไรเพิ่มเติมสนใจอะไรเพิ่มเติมก็ลองทักลองมาคุยกันได้เนาะครับผมเนาะสำหรับสมาชิกใหม่ คนที่เข้ามาดูใหม่ผมก็ กราบขอบพระคุณกดฝาก กดไลค์กดติดตามเนาะกดกระดิ่งให้ผมด้วยเนาะครับผมเนาะ <laughs> ผมก็ฝากกดให้ผมด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเพื่อเป็นสปอนเซอร์ให้ผมเนาะครับผมเนาะเพื่อให้ผมได้ถ่ายพระดีๆหาคลิป พระดีๆมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมเนาะเผื่อบางทีราคาถูกๆโดนใจพี่เนาะก็อันนี้เนาะก็ไม่ต้องกลัวครับผมแหล่งที่มาของผมแท้หมดทุก องค์ทุกรุ่นเนาะครับผมเนาะบางทีถ้าน้อง ได้มางงๆปลาๆน้องก็จะแจ้งพี่ๆทราบเนาะแต่อันนี้ รับประกันแท้เนาะ ไม่ต้องกลัวนะครับผมอันไหนที่น้องรับประกันกล้ารับประกันก็คือของแท้เพราะว่าแหล่งที่มาน้องถูกต้องนะครับผมเนาะแล้วเป็นสายโดยตรงนะครับผมเพราะว่าสายหลักๆน้องก็ ที่เป็นของหลวงพ่อไฉนเนาะก็จะเป็นพระใหม่ๆเนาะครับผมเพราะว่า บางทีส่วนมากน้องจะดูขาดแล้วก็ ทันราคาเนาะรู้ <laughs> ก็พอรู้เนาะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหลวงปู่มหาศิลาหรือ หลวงพ่ออื่นๆนี่น้องก็ขอ อันนี้ก่อนเนาะครับผมน้องตามราคาไม่ทันเนาะครับผมแต่ว่าน้องก็บางทีน้องก็พอหามาได้เนาะครับผมแต่ก็ต้องคุยต่อรองราคากันเนาะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะครับผมเนาะเผื่อบางทีมันถูกมันแพงมันขึ้นวันสองวันราคามันก็ขึ้นก็มีครับผมเนาะ ผมเคยตกลงกับพี่ท่านนึงเนาะครับผม <laughs> เรื่องราคาเนาะครับผมก็คุยกันก็กะว่าประมาณราคา ที่เคยเห็นเนาะพอผ่านไป 2-3 วันนี้ราคาเปลี่ยนก็มีครับผมเนาะแพงขึ้นกว่าเก่าก็มีเนาะครับผม <laughs> เนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาอันนี้ถ้าใคร สแกนไลน์ก็ สแกนนี้ก็ได้เนาะครับผมหรือว่าเบอร์โทรผมเบอร์นี้ก็ได้เนาะครับผมสำหรับ ใครที่สแกนไม่ได้เนาะครับผมอันนี้เอาเบอร์โทรนี้ไปค้นหาใน ในไลน์ก็ได้ครับอันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับผมสำหรับคนที่เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เก่งนะครับผมถ้าว่าอันนี้ก็ โอนเบอร์นี้นะครับผมโอนหมายเลขนี้เนาะเดี๋ยวน้องจะจัดส่งให้เนาะครับผมเนาะของนี่ก็ประมาณ 2-3 วันเนาะวันที่ 3 ถ้าไม่ได้รับของก็ลองโทรมาติดต่อน้องจะลองติดต่อติดตาม น้องจะติดตามของให้เนาะว่ามันไปตกหล่นอยู่ที่ไหนเนาะครับผมแล้วน้องจะแจ้งหาแจ้งตอบเนาะครับผมเนาะถ้าสำหรับ ก็สำหรับเลข ไอ้ส่งบางทีน้องก็ไม่ได้ส่งนะครับผมเพราะลูกค้าหลายคนบางทีไลน์ชื่อนึงแล้วก็ไอ้ ชื่อจริงชื่อที่อยู่พี่ก็อีกชื่อนึงบางทีน้องจำไม่ได้ว่าใครสั่งมั่งเนาะบางทีน้องก็ส่งให้ผิดคนเนาะน้องก็เลยตัดสินใจไม่ส่งเนาะ ถ้าน้องนัดส่งของวันไหนอย่างเงี้ยสมมติน้องนัดเย็นนี้นะอย่างเงี้ยถ้าสมมติตอนเย็นพี่อยากได้เลขพี่ก็ลองทักมาเนาะครับผมส่งติ๊กเกอร์ส่งพี่ขอเลขหน่อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะถ้าพี่อยากเช็คเนาะครับผมได้น้องส่งให้ได้เนาะครับผมถ้าน้องส่งของให้เสร็จแล้วเนาะน้องก็จะส่งให้ได้เนาะครับผมเพราะว่า รบกวนพี่ทักมาหน่อยเนาะครับผมถ้าว่าพี่อยากได้เนาะครับผมบางทีน้องก็ มันหลายๆคนเนาะอันนี้ก็เวลาติดต่อน้องเนาะที่น้องสะดวกมากที่สุดเนาะเพราะน้องก็มีงานประจำเนาะครับผมเนาะหรือว่าลองโทรมาเวลาไหนก็ได้เนาะเผื่อน้องรับได้น้องก็สามารถรับได้เนาะ อันนี้เราจะมาชมเนาะอันนี้จะเป็นสมเด็จเนาะกับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนี่ อันนี้ออกวัดนะครับผมวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ รุ่น9รวยนะครับพ.ศ. 2564นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรเนาะเขาก็บอกมาเหมือนกันเนาะแต่ว่าผมก็ลืมเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นั่นอ๋อผมจำได้แล้วครับ อันนี้น่าจะ ไอ้ข้างหน้าจะเป็นหลวงพ่อพระไสยเนาะน่าจะ ปลุกเสก ในงานหลวงพ่อพระไสยเนาะ ว่าท่านช่วงปีที่แล้วท่านก็ไปปลุกเสก หลายวาระหลายรอบเหมือนกันครับกับหลวงพ่อพระไสยเนาะครับผมวัดหลวงพ่อพระไสยหนองคายเนาะครับผมท่านอัญเชิญไปเนาะครับผมเนาะก็หลายๆพิธีเนาะครับผมเป็นพิธีใหญ่เหมือนกันนะครับผมเนาะของหลวงพ่อพระไสยเนาะนานๆท่านก็จะได้ไปปลุกเสกเนาะนี่ครับ มวลสารอันนี้ก็มวลสารแบบ สุดๆครับผมเนาะก็มวลสารของหลวงปู่ด้วยของ ทางวัดด้วยเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ข้างหน้า น่าจะใช่เนาะครับผมเนาะนี่ครับอันนี้วัดโพธิ์ศรีสะอาดนี่ครับ นี่ครับอันนี้อะไรนี่ เนาะ อันนี้ก็หลักร้อยครับผมราคาถูกๆเนาะถ้าใครไปใช้พุทธคุณก็ได้ครับผมเนาะ นี่ครับผมเนาะ นี่รุ่น9รวยปี2564นะครับอันนี้กล่องแท้กล่องเดิมครับผมเนาะของแท้ครับผมมวลสารของแท้เนาะครับผมสวยๆครับผมเนาะ ก็ยังไม่ผ่านการใช้เนาะครับผมเนาะนี่ก็ธรรมดาเนาะก็จมูกก็ ไม่เต็มเท่าไหร่ก็แต่ว่าก็ ถือว่าสภาพดีเพราะว่าเดิมๆมาจากวัดเลยเนาะครับผมก็จะมีรอยร้าวรอยอันนี้หน่อยนึงนะครับผมเนาะกับการอัดเพราะว่าจะเป็นปั๊มมือเนาะครับผมเนาะ น่าจะใช่ปั๊มมือเนาะ หรือปั๊มเครื่องเนาะน้องก็ไม่แน่ใจน่าจะแต่ใบหน้าหลวงปู่นี่ครับเห็นไหมเห็นมวลสารไหมใบหน้าหลวงปู่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมเนาะ เพราะหลวงปู่สั่งให้รวยเนาะครับผม <laughs> เนาะ อันนี้รับประกันแท้ครับผมเนาะ สวยๆครับ เป็นมวลสารที่ดีหายาก อาจจะมีอีกอันนึงอันนี้จะเป็นแจก สร้าง ทั้งหมด อันนี้จะเป็นสมเด็จ กล่องแน่น ไม่กล้าดึงแรง ครับ อันนี้รุ่น พระสมเด็จรุ่นเสา5เนื้อผงเก่า นี่ครับออกวัดเนาะครับผมออกวัดอันนี้คือจะเป็นมวลสารของหลวงปู่ที่ท่านเก็บไว้เนาะครับผมมวลสาร อันนี้จะเป็นที่ว่าไม่ชัดนี่ไม่ใช่ว่าพระไม่สวยนะครับอันนี้ดูดีๆนี่จะเป็นปั๊มมือเนาะครับผมจะเป็นปั๊มมือสร้าง 1,000 องค์เท่านั้นครับผมจะมีสองอย่างก็คือมวลสารอันนี้มวลสารหลวงปู่ล้วนๆแล้วก็เป็นมวลสารหลวงปู่กับหลวงไอ้มวลสารวัดนะครับจะสร้างแยกกันสร้าง อย่างละ 1,000 องค์เนาะแล้วแจกอันนี้แจกเท่านั้นครับผมแจกในไอ้ อะไรเขาเรียกว่าอะไรเปิดตอนโควิดครับผมเนาะตอนช่วงโควิดปี64เนาะ ก็ทางวัดได้หยุดการเขาเรียกว่าได้หยุดให้ ลูกศิษย์ลูกหาเข้าในระยะหนึ่งก็พอมาเปิดช่วงผมก็ไม่แน่ใจว่าช่วงไหนเนาะ ผมก็ ลืมไปลืมวันไปก็คือพอท่านเปิดปุ๊บก็ใครที่ไปกราบไหว้ท่านช่วงนั้นก็จะได้ ไอ้นี่มาได้สมเด็จมาเนาะครับผมทุกคนเนาะ ได้คนละองค์สององค์นะครับผมเนาะ อันนี้เขาก็ เปิดกันก็ในกลุ่มก็ ตอนนั้นก็เกือบพันเหมือนกันเนาะครับผมแต่อันนี้ก็หลักร้อยครับผมเนาะ อันนี้ก็ลองสอบถามมาเนาะครับผมเนาะ นี่ครับ ดูมวลสารอันนี้มันก็ดู ถ้าดูก็อ่านไม่สวยแต่ว่ามันเป็นปั๊มมือเนาะครับผมเนาะเป็นปั๊มมือแล้วมวลสารเก่าหลวงปู่ด้วย ของหลวงปู่ศิลาที่ท่านเก็บไว้ปลูกเสกไว้เนาะ ในกุฏิท่านเนาะครับผมเนาะอันนี้เลข9 9 สี่มุมเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ตัวยันเนาะครับผมอาจจะไม่ชัดพี่มันจะเป็นขยื่นเป็นอันนี้หน่อยนึงเพราะว่า ไอ้การปั๊มมือนะครับผมเนาะหลวงปู่ปั๊มมือเองทุกองค์เนาะครับผมเนาะน่าจะใช่ผมก็ว่าใช่ละ <laughs> หลวงปู่ท่านปั๊มมือเองทุกองค์นะครับผมเนาะก็มี แค่ 1,000 องค์เท่านั้นนะครับผมว่ามันก็พิเศษอยู่นะครับหนึ่งก็เป็นมวลสารของหลวงปู่โดยตรงและสองหลวงปู่ท่านสร้างเองเนาะปลุกเสกเองเนาะแล้วก็เสกมายาวนานแค่มวลสารก็เสกมายาวนานแล้วก็หลวงปู่ท่านมาปลุกเสกแล้วก็เป็นแจกด้วยเนาะไม่มีซื้อขายนะครับผม ไม่มีซื้อขายครับผม เนาะ ดูมวลสารครับผมเนาะ ดูมวลสารเนาะ เนาะโอ้ผมก็ลืมเนาะไอพี่คนนึงก็แนะนำมาเนาะว่าเวลาน้องส่องกล้องเนาะให้ไปช้าๆหน่อยเนาะบางทีมันก็ไวเนาะ <laughs> ก็ต้องกราบขออภัยเนาะครับผมเนาะเพราะว่าไอ การของผมเนี่ยมันก็ดูเป็นธรรมดาเนาะบางทีพี่ดูในวิดีโออาจจะ เป็นไวๆเนาะบางทีก็มีเวียนหัวต้องขออภัยเนาะครับผมมวลสารมันเหมือนจะปั๊มไม่เต็มแต่ มันเป็นการกดมือมันอาจจะไม่แน่นเนาะครับผมแต่แข็งครับแต่แข็งอยู่ผ้าก็แข็งอยู่เนาะแข็งอยู่แข็งอยู่ ผ้าก็แข็งก็ สุดยอดอยู่ครับนี่ครับอาจจะเป็นเหมือนอนาคตอาจจะแตกลายงาเหมือนสมเด็จ วัดระฆังก็ได้นี่ผมว่าเนาะเก่าๆไปเนาะ นี่ครับเนาะ อาจจะไม่แน่นะครับนี่เนาะ ผมก็ว่าสวยนะครับและเนื้อ นี่ตอนจับอันนี้น้องก็ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าน้องจับนี่มันจะเย็นตลอดเลยครับเนาะมันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่งเวลาน้องจับสมเด็จองค์นี้ปุ๊บนี่ น้องจับอันนี้ก็เป็นปกติธรรมดาอุณหภูมิน้องก็ไม่เย็นนะครับผมในห้องน้องก็ยังไม่เย็นก็ไม่ได้เปิด อะไรเนาะเปิดแต่พัดลมเนาะครับผมเนาะ เปิดแต่พัดลม นี่ครับ ลองดูมวลสารอันนี้แดงๆอาจจะเป็นผ้ากำมะหยี่เนาะ <laughs> เนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้น้องก็มีแค่นี้เนาะเดี๋ยววันหลังเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวน้องจะมาให้ดูอีกทีนึงเนาะน้องขอศึกษารายละเอียดก่อนเนาะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณครับ